ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง เครื่องนะครับ ลูกค้าเพิ่งส่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้คือสภาพมาเลยนะครับ คือเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าเข้าใจว่าแบตเตอรี่เสื่อมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้ อันนี้ อันนี้ทางผมเข้าใจนะครับ เพราะส่วนมาก Airpods เนี่ย เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่ได้เนาะ ลูกค้าก็เลยไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดูนะครับ อ่า ตั้ง ตั้งองศาเลยละ อ่า ดูกันนะครับ อ่า ดูข้างนี้นะ อ่า ลูกค้าเห็นไหมครับ สนิมขึ้นราขึ้นนะครับ ที่จุด Connect เห็นไหมครับ เนี่ยครับ คือ คือจุดปัญหาหลักเลย พอผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วลูกค้าบอกว่าชาร์จไม่ค่อยได้นะครับ จุดนี้พยายามทำความสะอาดให้แล้วนะครับ แต่บาง อย่าง อย่างเครื่องนี้นะครับ อ่า มุม มุม มุมนี้นะครับ สนิมแล้ว เนี่ย ถ้าผมทำความสะอาดแรงปุ๊บ ก็จะมีปัญหาอีก อันนี้นะครับ เอ่อ นี่ อันนี้ อันนี้ข้างนี้ก็เยอะ เห็นไหมครับ นี่ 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 เห็นเลย เห็นชัดเลย เป็นสนิมไปหมดแล้วครับ อันนี้ยังไม่ ยัง ยังไม่ต้องพูดถึงหูนะครับ หูคือตัวนี้นะครับ นี่ ที่เป็นจุดสนิมเล็กๆนะคือจุดสัมผัสนะครับ ถ้าเขาสัมผัสไม่ดี เขาก็จะมีปัญหาละ จุดนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอน ตอนผมทำเสร็จแล้วนะครับ ครับ อันนี้หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะครับ อันนี้แบตของเก่าลูกค้านะครับ อันนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวกล่องนะครับ ทำความสะอาดให้แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ คราบขี้เกลืออะไรก็เบาลง แต่ถามว่าจุดที่เป็นสนิมคอนเน็ก สังเกตดูดีนะครับ ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นสนิมไปแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้เราทำได้เท่านี้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปขูดแรงเนี่ย ขั้วจะหักครับผม พอขั้วหักก็จะมีปัญหาชาร์จไม่ได้เลย ลูกค้าก็จะเข้าใจว่าช่างเป็นคนทำ โอเคครับ ก่อนใช้ก่อนเก็บทุกครั้งนะครับ ทำความสะอาดอย่าให้จุดนี้มีคราบมันคราบสกปรกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ เขาจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ นี่ผมใส่ไปแล้วนะครับ ไฟแดงนะครับ อ่า ให้ดูเนาะ ไฟแดง นี่ก็แดง ชาร์จไฟได้นะครับ กดรีเซ็ตแช่ไฟขาวกระพริบนะครับ โอเคครับผม เป็นตัวอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนแบตเสร็จนะครับ ชัวร์ๆเลย คือข้างนี้สกปรกมากนะครับ ที่ที่ลูกค้าเห็นอยู่เนาะตั้งแต่แรก อาการของเขาคือนี่เสียบไปไม่เจอนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเอากล่องเทสผมมาลองนะครับ นี่กล่องเทสผมนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้คือชัดเลยนะครับว่ามันมีปัญหาที่กล่องครับ แต่แต่นะครับผมก็จะพยายามทำความสะอาดจุด connect ที่ที่เป็นสนิมด้านนี้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ คือคืออยากจะแจ้งว่าอย่าเพิ่งวีนว่าเป็นที่เปลี่ยนแบตนะครับ เป็นที่อุปกรณ์นะครับ เขาแย่มาแล้ว ผมช่วยดูแลคือเรื่องเปลี่ยนแบตให้ ในส่วนอื่นผมก็ต้องมาเก็บรายละเอียดให้นะครับ โอเคนะครับ นี้หลังจากเราทำความสะอาดแล้วนะครับ คือคือผมจะใช้ของมีคมแล้วก็ผ่านกล้องนะครับ ขูดขูดเนื้อสัมผัสทองเหลืองนะครับ ที่เป็นสนิมนะให้ให้สนิมออก พอออกแล้วเราก็จะลองเทสนะครับ เอาหูใส่นะครับ หูเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ชาร์จไฟได้แล้ว ไม่เกี่ยวนะครับ คือคือจะที่ที่ทำให้ดูคือจะแจ้งว่ามันไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ คือเกี่ยวกับอุปกรณ์ล้วนๆเลย โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมช่วยดูแลให้นะครับ แต่ขอทำความเข้าใจแล้วก็ใจเย็นนิดนะครับ ของถ้าเราดูแลดีจุดพวกนี้ผมไม่ต้องมาเก็บรายละเอียดเลยครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้แล้วไม่ดูแลเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับผม โอเคครับ